ร่งเสือโคร่งอยู่ไหน มาแล้วมาแล้วเออเออ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็อยู่กับเกม Santhai New Legend นะครับเป็นเกมตำนานบทใหม่นะ วันนี้เราก็อยู่ที่ อี พี ห้า แล้วนะครับ <laughs> นี่ก็อัดต่อจาก อี พี สี่ นั่นเองนะ <laughs> เราขอตั้งชื่อว่ารายการอ่ะ Santhai The Series ก็แล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะ อี พี นี้เราจะทำอะไรนะหรอ ก็คือเราจะไปแก้แค้นนะครับอ่าที่แก้แค้นเสือโคร่งที่มันเคยฆ่าเราตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยตั้งแต่เรากระจอกงอกง่อยเลยนะ <laughs> ตอนนี้เราก็เทพแล้วนะครับอ่าเราก็มีทั้งชุดเกราะ แล้วก็ดาบไออันนี้ผมซื้อมาจากช่างตีเหล็กในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน โกนะครับ อืมนะก็คือตอนนี้เราพร้อมที่จะสู้แล้วนะ แล้วก็มีรองเท้าเปลี่ยนจากรองเท้าแตะเป็นรองเท้า อ่ารองเท้าผ้าใบนะ <laughs> ไปครับ let's go แต่ก่อนอื่นเราเราไปหาเชฟเจก่อนนะอ่ะเราจะอ่าเอานมมาให้เชฟเจก่อนนะ เพราะว่าเชฟเจจะทำอาหารนะครับ อ่ะหลบหน่อยครับลุงทิศอ่าเข้าไป let's go นี่ครับเชฟเจ ให้เชฟเจไป อ่ะว้าวยอดเยี่ยมมากเลย อ่ะได้มาแล้ว มีอะไรอีกไหม เอาล่ะข้ากำลังทำเค้กอยู่พอดี แต่ว่ากำลังขาดแคลนไข่อะสิ ทำไงดี เอาต่อมา เจ้าช่วยไปหาไข่สิบฟองให้หน่อย อ่ะ เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการเสือโคร่งนะครับ อืม ไปครับ เราไปที่ชายป่า ชายป่านะ มา เดินไป เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ อ่า อ่ะ เก็บใบไม้ ไม่ใช่ดิ ใบตำลึง เออ อ่ะ เก็บไป เก็บไป สวัสดีครับ พานหม่อง พานหม่องมีอะไรขายบ้างนะ จำไม่ได้แล้วไม่ได้มาอุดหนุนนาน ก็มีหอก มีหอกแหลม โอเค ไม่จำเป็นมีเห็ด แตงไทยขายไม่เป็นไร เราไม่ต้องการอยู่แล้ว นะ เราต้องการแค่นี้พอ นะครับ เดี๋ยวขอกินให้หลอดอาหารของเราเต็มก่อนนะ อืม กินมะเขือเทศ แล้วหลอดอาหารเราจะเต็มไวขึ้นนะ ง่ายๆ เป็นวิธีง่ายๆนะ คราวนี้เราไม่พาเชฟเจมาสู้นะ เพราะว่าเราจะสู้คนเดียวนะ เรามาแก้แค้นนะครับ อืม ส่วนปืนผมก็ขายไปแล้วนะครับ ผมว่ามัน มันไม่ work อะ เพราะว่ามันกว่าจะยิงออกมาทีละนัดก็คือแบบ อื้อหือ โดน damage ไปเยอะเลย อืม อันนี้ผมก็ อ่า บวกตีเร็วมาด้วยนะ ปุ๊บ อ่า เห็นไหม โอ้โห damage หนึ่งพันเลยนะ เราน่าจะสู้ได้นะ อืม โอเค โอ้โห ตัดต้นกล้วยได้ด้วย ไปครับ let's go อ่ะ อ่ะ ขอกินอีกนิดนึง อืม ค่ำพอดีเลย เสือสมิง <laughs> ว่ามันเป็นเสือโคร่งนะ <laughs> นี่นี่นี่ตีชำแหละไป อ่า นี่มันอยู่นี่ มันอยู่เนินตรงนี้ อ่ะ เปิดประตูเข้าไป มาเลยเสือโคร่ง เรามาแก้แค้นมันนะ มันเวลสี่สิบห้า ตอนนี้เราเวล เวลห้าสิบสองนะ เราจะได้เปรียบ อืม ได้เปรียบมัน ไปครับ อ่ะ เก็บมะม่วงไป เสือโคร่ง เสือโคร่งอยู่ไหน มาแล้ว มาแล้ว เออ เออ เอาดี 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 ก็มาดี ก็มา อ้าว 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 แค่นี้เองเหรอ อ๋อ unlock achievement ด้วย ฆ่าเสือโคร่งได้นะ นะ แล้วอีกอันหนึ่ง <laughs> ขาดไม่ได้ เดี๋ยวไป คนป่า เราจัดการเสือโคร่งได้แล้วนะ เราไปจัดการคนป่านะครับ ก่อนอื่นขอ ขอฮิวก่อน <laughs> อ่ะ ฮิวไวๆเลย เราต้องการเลือดนะ อืม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะ อืม คิดถึงสมัยก่อน นะ ไปครับ ฮิว อืม แต่อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ จากไอ เวอร์ชันที่แล้วนะ เวอร์ชันที่แล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนมาเยอะเลย อืม เดี๋ยวก็ เอ้ย เดี๋ยวผมอาจจะกลับไปเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่นะ นะ เข้าไป เออ เอ้ย เสือโคร่ง เสือโคร่ง เฮ้ย อันนี้มันตกที่ใหม่นี่หว่า ใช่ปะ โอ้โห โอ้โห กดผิด กดผิด ผมว่าจะไป อ่า ฆ่าคนป่าด้วย ลืม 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 อ่ะ เดี๋ยวเรา อ่ะ จู่โจมมาช่อง โอเค อืม เดี๋ยวนะ เข้าไปใหม่ก่อน เราไปจัดการคนป่า ลืม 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 คนป่าอยู่ทางนี้ อ่ะ เก็บมะละกอมา คนป่าอยู่ไหนเอ่ย นี่ เออ นี่ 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 คนป่าเถื่อนใช่ไหม นี่ มาดิ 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 มา มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ เรามี skill ฟื้นฟูนะ โอ้โห โอ้โห เห็นไหม up level เรา up แล้ว มาดิ มาดิ จัดการให้หมด เออ เฮ้ย มาครับ มา มา ไม่กลัว ไม่กลัว ไง ตอนนี้เราสู้ได้สบายนะ เออ ฝักโลดา โอ้โห skill แรงมาก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบมาก่อน ขอหลบมาตรงนี้ก่อน อ๋อ นี่ไงนี่ ซุ่มโจร ซุ่มโจรคนป่า แต่จัดการหัวหน้าตัวข้างบนให้ได้ เอาดิ เอาดิ จัดการได้ไหม ข้างบน โอเค ได้แล้ว ฝักโลดาเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือไม่ทัน ตายไปก่อนได้ โอเค ถือว่าแก้แค้นได้นะครับ มา เราได้อะไรติดตัวกลับมาบ้าง เขี้ยวสัตว์ป่าแล้วก็มีเศษผ้า มีผมหยิกหยอง เขี้ยวสัตว์ อ่ะ เดี๋ยวขอนอนก่อน เดี๋ยวเราไปหาเจ๊อิงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม เอาเศษผ้าไปส่งมาดามโซ่นะ อ่า ตอนนี้เราพร้อมที่จะสู้ทุกอย่างแล้ว <laughs> อ่ะ เจเล้งนี่ป่ะเงี้ยเงี้ยคงไม่เงี้ยทำเค้กหรอกมั้ง เอาไม่ใช่ดิ เออ อ่ะ เจเล้ง เอาอะไร เออ ตอนนี้คนงานก็เอามาส่งแล้ว แต่ว่ายังไม่มีของที่ฉันยังไม่ได้เลย คือผ้าดิบอ่ะ โอเค ต่อไป ใช่ไหม ผ้าดิบสักสิบผืน อ่ะ โอเค ว้าว จัดให้เจไปเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราพาเชฟเจไปด้วย นะ นะครับ บนป่าภูเขา เดี๋ยวเราไปฆ่า ฆ่ามัน จัดการคนป่านะ แต่ทำ quest ให้มาดามโซ่นะ นี่ นี่ เชฟเจกว่าจะลงมา <laughs> มาดิ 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 ก็เอาดิ ถอยไปไปปล่อยเชฟเจไปก่อน ปล่อยเชฟเจไปก่อน เดี๋ยวเรากลับมาฮิว ดูนี่ ปึ๊บปึ๊บ กินมา อ่ะ กล้วย มะม่วง หู มะม่วงให้พลังงานเยอะมากเลย อ่ะ มะละกอหน่อย มะละกอนิดนึง พอพยาป๊อกป๊อก โอเค เลือดของเราอยู่ที่ สี่พัน นะครับ อืม มะละกอ สี่พันแปด โห เลือด เลือดของเราเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย ยิ่งอัพเลเวลเยอะก็ยิ่งนี่แหละ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาปืนบาเลตมาสู้นะ <laughs> แต่เราขอเก็บตังค์ก่อน อ่ะ เห็นไหม ป้องกันของเราเยอะมากเลย ไปครับ อืม เออ เอา เออ เอาดี นี่ ดี อืม นี่ นี่ จัดการ โอ้โห โอ้โห skill เราขึ้นไวมาก อือหือ อือหือ ฝักโลด้า ไอ้ นี่ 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 จัดการตัวยิงธนู นี่ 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 เดี๋ยวขออัพ skill แป๊บนึง นี่ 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 เอาดิ มา ไปไหนหมด อืม อืม ตายแล้วใช่ปะ ไอ้ ปุ้ม สันโลด้านะฮะ ไม่ไอ โอเค เก็บมะละกอ ตายหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้าน หมู่บ้านคนป่านะ นี่ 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 ตี โอ้โห เลเวลขึ้นไวมาก ที่ฟาร์มเวลชั้นดีเลยนี่ นี่ อืม หลบได้ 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 อ่ะ อัพเลเวลไป โชว์เลย อัพโชว์ มา ฆ่าตัวคนป่าที่อยู่ข้างบน อือหือเฮ้ย หัวหน้าคนป่า ไอ้นี่ นี่ ไอ้ นี่ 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 เดี๋ยวถอยไปก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน กลับไปตั้งหลัก กลับไปตั้งหลัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว เชฟเจอยู่ไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหล เชฟเจ อือหือ ยังไม่หมดจากตรงนี้เหรอ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาจัดการ หัวหน้าคนป่านะ แต่ขอเอาไว้ก่อนนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเศษผ้าไปส่งมาดามโซ่ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราเศษผ้าไปส่งมาดามโซ่นะครับ แล้วก็จะจบคลิปเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่จบคลิปนะ เดี๋ยวเราไปขอไปจัดการเสือโคร่ง อ่ะ เสือโคร่งนิดนึง สวัสดีครับมาดามโซ่ อ่ะ มา เศษผ้าไป อืม ให้อะไรเราอีกไหม ทำอะไร เจ๊ได้ขนนกฟูฟูสักห้าอัน ได้สักห้าเส้น เรามาทำชุดราตรี โอเค เดี๋ยวเราขอติดไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปฆ่าเสือโคร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> มา let's go โอ้หิวอะ ขอกินกินเห็ดหน่อยละกัน นี่นี่มะม่วงมะม่วง เอามะละกอ มะม่วงเรากินไปหมดละ อืม โอเค ไปครับ ฆ่าเสือโคร่งนะ ไป เก็บมะเขือเทศก่อน อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ สมถุยปราบเสือโคร่ง ไป let's go เราฆ่าไปสองครั้งแล้วใช่ปะ เดี๋ยวเราจะจัดการให้มันได้ เป็นห้าตัวนะ ฆ่าอีกสามรอบ จัดไปครับ รีบเดิน หมูป่าไม่ต้องสนใจแล้ว <laughs> เลเวลเรา เกินมาขนาดนี้แล้ว ไปครับ ขึ้นเนินไป ตรงนี้ อ่า ไป let's go เฮ้ย อ๋อ กระต่าย อยู่ไหนนะ เสือโคร่ง ออกมาดิ ออกมาดิ จึ๊บตืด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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิมาดิมาดิฝักโลด้าใส่เลย เอาดิเอาเอาดิเอาดิเอาปะล่ะเฮ้ยเราได้อัญมณีแดงด้วยเหรอ โอ้ยสุดยอด มา ฆ่าหมาป่าด้วย อ่ะเก็บมะม่วงก่อน อืมโอ้ยฝนตกฝนตกฝนตก โอ้เสือโคร่ง แค่นี้เองเหรอ เฮ้ยมันจบไวเกิน อ่ะเดี๋ยวออกไป เสือโคร่งตัวที่สี่นะ ออกมาออกมาเสือโคร่งอยู่ไหน เสือโคร่งเสือโคร่งเสือโคร่ง มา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 ดีมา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 ดี ก็มาดีครับก็มาดีครับ อิชเอาดีหมาป่า หุยหุยหุยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกลับกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน <laughs> ตอนนี้เราติดพิษไม่สบายนะ ไม่รู้อะไรขึ้นเมื่อกี้ไม่รู้ไม่ได้อ่าน <laughs> ไป ขอนอนก่อนนะครับ ไปครับหาเจ๊หญิง อ๋อเป็นไง เทคนิคง่ายๆลองเอาไปใช้ดูนะ อุ้ย นี่มันสงกรานต์หรือเปล่านี่ โอ้ยมีสาดน้ำด้วย <laughs> อ่าอ่าสาดน้ำสาดน้ำเจ๊หญิงฮิวให้หน่อยครับเอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เจลิงหลบก่อนเออมันฮิว อ่ะกินกินเห็ดกินเห็ด กินใบตำลึง มา แล้วก็มะละกอมะละกอมะเขือเทศ มะม่วงมะม่วงแมงโก ปึ๊บไป ไปครับเสือโคร่งตัวที่ห้า <laughs> เล่นน้ำกันเพลินเลย จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอ่ะชายป่า เสือโคร่งตัวที่ห้านะ สวัสดีวันสงกรานต์นะโยมอ๋อนี่สงกรานต์แล้วเหรอ วันนี้เจ้าเปียกหรือยัง มันเพิ่งวันที่สองเองไม่ใช่เหรอ <laughs> เอามั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว หลวงพ่อมั่วแล้ว พูดความเท็จเนี่ยหลวงพ่อโดนนะเนี่ย ผมว่าภาคภาคเก่ามีความสนุกตรงที่มันมันมีถือศีลห้าด้วยนะ เออลองกลับไปเล่นดูนะ จึ๊บมาเสือโคร่งตัวที่ห้า เดี๋ยวเราจะไปปราบแร้งนะ ปราบอีแร้ง มาเสือโคร่งตัวที่ห้า ออกมาสิครับ อยู่ไหนเอ่ย มาแล้ว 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 มา ฝักโลด้า ฝักโลด้า อืมถึงกับกระเด็นเลยเนาะ นี่ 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 ก็เอาสิ เป็นไง ง้อกินครับ กิน ก็ หิว หิว มะม่วง ไปครับ กลับไปหาเจ๊หญิงก่อน แล้วเราจะไปฆ่าอีแรงนะ อืม มา <laughs> อ้าว เลิกสาดน้ำกันแล้วเหรอ กำลังสนุกเลย อืม อันนี้ยังสาดอยู่ โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปหาอีแรง <laughs> เดี๋ยวพาเชฟเจไปด้วย อีแรงจะทุ่งหญ้าแห่งความหวัง อืม เรายังมีความแค้นกับฝูงลิงอยู่ มา ขอปราบอีแรงก่อน ตามมาครับเชฟหญิง ไอเชฟเจ เชฟเจพูดผิด <laughs> เฮ้ย ฝัดโลด้า ไอ้ ไอ้อีแรง อีแรง อีแรง เอ้ย ขนนก อ่ะ ได้สามมาแล้ว นี่ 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 ฝันโลด้า โอ้โห สู้ง่ายจังเลย มา นี่ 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 ไอ้ ไอ้ อีแรง อีแรง อืม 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 เออ ฝัดโลด้า ฝัดโลด้า ไอ้ อืม มา เก็บ <laughs> หนี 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 เออ เออ รวยเลยครับ <laughs> บอกเลยว่ารวย ขนนกเยอะแยะเลย เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ อ่ะ อืม อืม ฝันโลด้า โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปหามาดามโซ่นะ ไปครับ let's go อืมฮึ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 ไม่สาดน้ำแล้ว อ๋อ ตรงนี้ยังสาดน้ำอยู่ <laughs> โอ้ ดูท่าจะสนุกนะนี่อ่ะ บ๊ายบายจ้า โอ้ หมอผี โอ้ หมอผีแต่งตัวเฟี้ยวเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะ เออ โอ้ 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 มาดามโซ่ มาดามโซ่ครับ มาแล้ว มาแล้ว ตอนนี้ไม่สาดน้ำเหรอ โอ้ ฟรีมือชุลตี อ่า แล้วก็เหลือไข่ไก่ อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เราพอแค่นี้ก่อนครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
But that's alright. Hush.